การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใน Lab กับการขนส่งและคลังสินค้า เพื่อการทำงานในอาชีพอนาคตของคุณ WMS TMS VR WMS คืออะไร WMS Warehouse Management System คือระบบที่ช่วยในการบริหารจัดการคลังสินค้า เช่น การรับเข้า การจัดเก็บ การหยิบสินค้า การตรวจนับสต็อก และการจัดส่งสินค้า โดยเน้นความถูกต้อง รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของการใช้ WMS ลดข้อผิดพลาดในการจัดเก็บและจัดส่ง ตรวจสอบสต็อกสินค้าแบบเรียลไทม์ จะนำ WMS ไปใช้จัดการคลังสินค้าอย่างไร การรับและจัดเก็บสินค้า WMS ช่วยในการตรวจสอบรับสินค้าคงคลังอย่างถูกต้อง พร้อมทั้งจัดตำแหน่งการจัดเก็บที่เหมาะสมตามประเภทและขนาดของสินค้า การจัดการคำสั่งซื้อ WMS จะช่วยในกระบวนการหยิบสินค้ากับการบรรจุสินค้าตามคำสั่งซื้อเป็นไปอย่างแม่นยำและรวดเร็ว ตรวจนับและวิเคราะห์สินค้าคงคลัง WMS ช่วยในการตรวจสอบสินค้าคงคลังอย่างแม่นยำ อัปเดตข้อมูลสต็อกแบบเรียลไทม์ จะนำ TMS ไปวางแผนเส้นทางขนส่งได้แบบไหน วางแผนเส้นทาง ระบบสามารถคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดจากต้นทางไปยังหลายจุดหมายโดยอัตโนมัติ กำหนดรอบการขนส่ง วางแผนเวลาการจัดส่งให้สอดคล้องกับความต้องการลูกค้า ระบบสามารถจัดรอบการขนส่งให้กับรถขนส่งหลายคันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จับคู่สินค้ากับรถขนส่ง ระบบช่วยจัดเรียงสินค้าให้เหมาะสมกับประเภทของรถ ขนาด น้ำหนัก ความจุ วิเคราะห์และรายงานผล วิเคราะห์หาโอกาสในการปรับปรุง สรุปรายงานให้ผู้บริหารเห็นภาพรวม ลดต้นทุน หาโซลูชันที่ลดต้นทุนแต่ยังรักษาคุณภาพการขนส่งได้ดี ติดตามสถานะแบบเรียลไทม์ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เร็ว เช่น รถติด รถเสีย จะใช้ VR Virtual Reality เพื่อเทรนนิ่งหรือจำลองการทำงานในคลังสินค้าอย่างไร จำลองสภาพแวดล้อมคลังสินค้าใน VR เพื่อให้พนักงานสามารถเข้าไปทำงานในสภาพแวดล้อมเสมือนจริง ฝึกการใช้เครื่องมือเช่น โฟล์คลิฟต์ ใช้ VR เพื่อฝึกการขับโฟล์คลิฟต์หรือเครื่องมืออื่นๆในคลังสินค้าอย่างปลอดภัย ฝึกการจัดการสต็อกสินค้า ฝึกการตรวจสอบเบิกจ่ายและจัดระเบียบสินค้าภายในคลังสินค้าโดยใช้ VR เพื่อเรียนรู้กระบวนการทำงานต่างๆอย่างถูกต้อง ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม VR ช่วยฝึกการทำงานร่วมกับพนักงานอื่นๆ เช่น การประสานงานระหว่างแผนกต่างๆ ฝึกตอบสนองในสถานการณ์ฉุกเฉิน สร้างสถานการณ์จำลอง เช่น ไฟไหม้หรืออุบัติเหตุ เพื่อให้พนักงานตอบสนองได้ถูกต้อง ประเมินและติดตามความคืบหน้าการฝึก ใช้ VR ในการเก็บข้อมูลการฝึกเพื่อประเมินทักษะและประเมินประสิทธิภาพของพนักงาน